เอา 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 ไฟดับ หาธนินก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย ทุย ทำอะไรอยู่ไม่รับโทรศัพท์ บ้านเรามืดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย วันนี้วันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ลมแหละลมพัดประตู โอ้ยตกใจหมดเลย ไม่น่านะ ชัดเลย ไม่เคยหล่นนะอันนั้นอะ ไปสิครับ จะมีอะไรตกอยู่ไหม เฮ้ย รับไม่ได้ เหมือนที่เพอร์เฟกต์มาก รองเท้าก่อน 1 2 3ว้าว น้ำไหลเองได้ไงวะเนี่ย นี่บ้านคนหรือบ้านผีสิงว้าว ชัดเลย พี่ตาเหลือก อย่าบีบความ
เอ้ยไม่อะไร ยังไม่ตายเว้ย
อ๋อ
ไฟมา ยังไม่ตาย โอ้ ผีอะไรจับได้เนี่ย ผีอะไรจับได้
แล้วเลือดที่พื้นล่ะ
น้ำแดงไง ไฟดับแล้วมันก็ตกแตกเลอะหน้า โทรศัพท์ดังขึ้นไปรับข้างบนยังไม่ได้เช็ดหน้าเลย
แล้วของอ่ะของที่มันตก 3-4 รอบอ่ะ
โอ้โห ของดูด้วยบ้านจัดบ้างไหมรกขนาดนั้นอะ
แล้วก๊อกน้ำไหลเองอ่ะมันไหลเองได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหก๊อกน้ำหนักสุดเลย เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ย อัตโนมัติระบบที่มันไม่ต้องสัมผัสอะ touchless
มาสิ
โอ้โห
ทันสิ
อัตโนมัติเปิดปิดฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า โอ้โหละครดูน้อยๆหน่อย
นี่คือก๊อก touchless จาก COTTO ที่เขามีระบบหยุดน้ำอัตโนมัติหลังจากน้ำไหลต่อเนื่องเป็นเวลา 30 วิ
อืม
ถ้าเกิดกังวลเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เขามีระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนสัญญาณต่างๆในบ้านด้วย แล้วนอกจากนั้นนะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เขามีนวัตกรรมควบคุมสารโลหะหนัก ถ้าเกิดเป็นห่วงเรื่องการลอกการล่อนต่างๆนะ ผิวชุบหนา 8 ไมครอน เพราะฉะนั้นการใช้งานระยะเวลานานๆเนี่ยรับรองได้ว่าสวยเลี่ยมแบบนี้แน่นอน
อืม ว้า
แน่ติดเองด้วยเห็นปะ
ว มันจริงเอ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมไฟดับมันติดอ่ะ
อ้าวก็มันไม่ใช้ไฟอ่ะใช้แบตโอ้โห แล้วแบตก้อนหนึ่งนะ 2-3 ปีเปลี่ยนทีเป็นไง ง่ายไหมล่ะ